ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการ ออกกำลังกาย บริหารส่วนต่างๆของร่างกายนะครับผม ด้วยการ คลายกล้ามเนื้อคลายเส้น ไขข้อหน้าอกลำตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าปรับสมดุลให้กับร่างกายด้วยท่าบริหารต่างๆนะครับเรามาเริ่มทำเลยนะครับผม โอเค ท่าแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำแบบต่อเนื่องนะครับผม ต่อเนื่องเลยท่าแรกนะครับ ปรับสมดุลให้กับร่างกายก่อนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20ต่อเลยครับ ครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20ต่อด้วยท่าต่อไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20ต่อด้วยท่าต่อไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20ต่อด้วยท่าต่อไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20ต่อด้วยท่าต่อไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 ต่อไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 17 18 19 20ต่อด้วยท่าการหมุนคอนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปก็เป็นการคลายกล้ามเนื้อ คลายเส้น ที่เกิดจากอาการปวดนะครับปวดหลังปวดต้นคอ ลามลงไปหาเอวนะครับผมด้วยท่าการคลายเส้นนะครับที่ผมใช้เป็นประจำทุกวันนะครับทุกวัน เวลาเรานั่งทำงานมีอาการปวดเมื่อยแล้วก็จะมาบริหารด้วยท่านี้คลายเส้นคลายกล้ามเนื้อให้กับร่างกายยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่น ร่างกายของเรานะครับ มือประสานกันครับมือประสานกันแบบนี้ครับ แล้วก็ยกขึ้น ครับผมแล้วก็ค้างไว้นะครับมันจะคลายผ่อนคลายกล้ามเนื้อต้นคอได้เป็นอย่างดีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่อด้วยท่า จับศอกนะครับแล้วก็เอียงตัวไปด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่อไปก็เป็นมือประสานกันครับไว้ด้านหลัง แล้วก็ยืดคอขึ้นแบบนี้ยืดคอแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ก้มตัวครับก้มตัวลง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20